มีความมงคลมากเลยนะคะ ด้วยเกือกม้านะคะ ที่ดึงดูดความมั่งคั่งทุกทิศทุกทางกับลูกโลกสีทองนะคะสำคัญเลยคือตราประทับที่คำว่า TSW T ความหมายคือต้นไม้คือเจริญเติบโตงอกงาม S คือ sky คือความยิ่งใหญ่อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ World W คือทองคือนะคะความยิ่งใหญ่ระดับโลกนะคะความยิ่งใหญ่ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ TSW เป็นตัวสัญลักษณ์กำกับนะคะให้กับตัวเครื่องหมายนี้และกระเป๋านี้นะคะให้ดูทรงพลังและปังมากยิ่งขึ้น สลักอยู่บนรูปโลกสีทองค่ะบ่งบอกถึงความมั่งคั่งเหลือเฟืออย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และเกือกม้านะคะคู่มิตรนะคะเกือกม้าคู่มิตรนี้นะคะทั้งซ้ายและขวาดึงดูดเงินทุกสกุลตลอดเวลาที่เราเดินทางไปตรงไหนก็ตามนะคะดึงดูดนะสิ่งดีๆเข้ามาด้วยนพเก้าฝั่งเข้ามาด้วยนะคะพลอยนพเก้าฝั่งที่ทำให้เรามีอำนาจบารมี ดึงดูดโชคลาภวาสนานะคะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาลอง search ดูนะคะนพเก้าช่วยอะไรนะคะสัญลักษณ์ที่ประทับตาต่อตรง TSW ด้านล่างนะคะเปรียบเหมือนเป็นเครื่องดนตรี Infinity ค่ะบอกให้คุณรู้เลยว่าชีวิตคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยิ่งมีความสุขมีความสนุกคุณยิ่งเจริญเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูสัญลักษณ์ของ Infinity ทั้ง 4 ทิศ บ่งบอกถึงความมั่งคั่งไม่มีที่สิ้นสุดของคุณเองนะคะ ด้านในค่ะสีแดงคนจีนถือมากเลยค่ะเป็นสีมงคลนะคะเป็นสีที่ส่งที่เสริมที่สร้างนะคะให้กับคุณนะได้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะแบบง่ายๆสบายๆลักษณะของกระเป๋านะคะที่ดีและรับทรัพย์ควรจะเป็นใบสี่เหลี่ยมแบบนี้ผืนผ้าค่ะคนจีนถือว่ากระเป๋าที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถือว่าเป็นตามหลักฮวงจุ้ยก็คือเป็นเหมือนท่อนไม้ท่อนไม้แปลว่าเจริญเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูกระเป๋าที่พับได้จะไม่ค่อยมงคลและจะไม่ค่อยนิยมนะคะในคนจีนเท่าไหร่นะคะซิปทองเหลืองนะคะที่ลื่นอย่างดีนะคะหนังที่จะตัดเย็บอย่างดีเป็นสิ่งที่เสริมให้สิ่งต่างๆของคุณเจริญรื่นไหลมากยิ่งขึ้นไม่ควรใส่เด็ดขาดเลยในกระเป๋าสตางค์คือบิลใบเสร็จขยะเปลือกลูกอมไม่ควรมีนะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ฮวงจุ้ยทางการเงินของคุณมันรก นั่นหมายความว่าเงินคุณจะติดขัด